ในการขับรถนะคะ แม่ก็จะต้องขยับเบาะนะคะ
Ja, vänta.
เพราะว่า
Ja, det gör vi.
พ่อตัวสูงมากนะคะ แม่ก็ต้องปรับ เวลาแม่ขับก็ต้องปรับใหม่ทุกอย่าง
Så.
โอเค อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสตูก้ากันค่ะ ใดๆคือวิวสวยมาก อันนี้คือทางลงไปที่บ้านซัมเมอร์ค่ะ นานพักก็เห็นแล้ว เย้ เห็นนานพักแล้ว ฝรั่งน้อยมาบ้านสวน หิมะหายครั้งแรกนะคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ เบื้องนานพัก อันนั้นสตรอเบอรี่นะ อืม เห็นแล้วนะคะ เมื่อกี้มันหนามากนะคะ ว้าว อีกสักหน่อยหญ้าก็จะเขียว <laughs> จะเอาไปทิมใส่นี่เนาะ นี่เนาะ ม่วนเสย โอ้จิลีนนั่นติ
Börja med den eller? This one.
อ๋อ จะทำการ
Så.
<laughs> จิลีนหน่อย
Klar.
<laughs> บลายูลิน สิทำการอันนานผัก มันมีหญ้าอีหยังเก่าเราจะต้องเอาออกนะคะ หรือ เออ ก็ต้องเอาออก จ้ะ จ้ะ มันหนักแล้วลูก เอามาทางนี้ โอ้ย försiktig ลุกขึ้นลุก โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปล่าง เดี๋ยวค่อยไปล่าง เดี๋ยวค่อยไปล่าง เอาอย่าง โอ้ย คนหน่อยเคี่ยงเว้ย อืม ขับไปทิ้ง เมื่อสาวหล้าบ่เห็นเอื้อยกับพ่อ ตามหาสิคะ โอ้ย เอื้อยกับพ่อเข้าไปในป่านี่ ป่าเห็ด อู้ย หิมะเบิดแล้ว เห็ดใกล้สิเกิดแล้ว
Bye.
บายอีกแล้ว ไม่ใช่ มันเป็นโคตต้าลูก หมากสนจ้า
Bye.
บ่แม่น <laughs> เมื่อเดินป่าเธอจะมาบอกว่า อื้ออื้ออื้อไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่มันเป็นหมากสนลูก
Bye.
เดินค่ะ เดินเอง หาเรื่องบ่อยากย่างเองเด้อนี่ <laughs> ไปย่างย่างไปหาเอื้อยในป่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไปเดินไปหาป๊าป๊ากับพี่จัสมินนู่นนู่น จับมือกันเดิน
Nej.
นี่ โอ้นี่
Hej.
อ่ะเดินเองเดินเอง เก่ง ขี่หลังครับ ดีไหมคะ
<laughs>
ดี ดี จับไปดีนะ เปิดทรายครั้งแรกในการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ หิมะไปแล้วเราก็เล่นทรายได้ค่ะ <laughs> มีทรายเล่นแล้ว
Visa Jasmin hur man gör.
<laughs>
Ja, vi måste fylla på mer, ja. Måste fylla i den där.
กิจกรรม
Ja, inte med den
ฤดู
Mera
บ่แม่นฤดูร้อน บ่ทันได้ร้อน
mera.
<laughs> มันยังหนาวอยู่ ฤดูใบไม้ผลิ หิมะไปหมดแล้วนะคะ เห็นทรายได้ เห็นทรายแล้ว โอ้ พี่ทำอะไร
Så.
โอ๊ย
Det vart lite för hårt så.
หนู ใส่ หนูใส่น้อยไปต้องใส่อีก แล้วปะปาวิสะ
Så,
ปะปาวิสะ
så
ปะปาทำให้ดู เมื่อกี้หนูใส่น้อยไป
Så.
ดูดูดู ดูป๊าป๊า
Här, Jasmin, titta. Så, platt där. Så här.
<laughs> เพื่อนกันพันเก้า <laughs> เพื่อนลูก แด
Så!
ฟิส <laughs>
Det är kaniner då.
Ja. Va? Men vad som är
อากาศดีมาก
kanin? Jag vill göra kall.
Mm, pappa visar då en gång till. Sen kan du göra själv. Det var många fiskar du tog.
แดดดี แต่ว่าลมหนาวคือเก่า กิจกรรมที่บ้านสวนวันนี้ค่ะ
Så, ser du? Jämnt och fint. Sen. Upp.
แม่ก็ทำการ พรวนน้ำสตรอเบอรี่ เอาหญ้าออก
Ska ni åka eller ska ni leka sand?
พ่อถามว่าจะไปด้วยหรือจะเล่นทราย บอกว่าไปด้วย โอกา <laughs> โอกาทั้งสองเลยป่ะ
Ja, vänta.
Jag vill åka.
Mm.
Jag ska sitta här.
Oj.
เล่นทรายเพื่อน <laughs> เอ้ย บายบาย
Två.
กอดน้องไว้ค่ะ บายบาย <laughs> บายบาย กอดน้องไว้นะ จับดีๆนะ บุญแล้ว <laughs> ยอ สำเร็จแล้วค่ะ ทำหมดทุกอันแล้ว แล้วก็จะปลูกผัก แต่ว่าดินมันยังแข็งอยู่ ต้องรออีกจักหน่อย ถึงจะปลูกได้ ดินยังแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ ปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง ทำการพรวนดินต้นไม้ อันนี้ต้นหมากยมตะกี้ <laughs> คิวสแบร์ หมากยมฝรั่ง เหมือนเขาจะแห้งแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดใบนะคะ สองสาวนั่นก็เล่นวนไป ข้างบนภูเขาตรงนั้นคือหมู่บ้านนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่บ้านสวน